เรียบร้อยนะครับ กับชุดช่วงล่าง เก้าหมื่น บาทครับ Profender โอ อี เอ็ม นะครับ หน้าหลังครับ ดูครับ สเปคโหลดนะครับ คันนี้โหลด สอง นิ้วนะครับ กับ Everest Next Gen นะครับ นี่ ลูกค้าใส่ยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะครับ โหลด สอง นิ้วก็ทรงกำลังดีครับ ดู ซึ่งลูกค้าคันนี้นะครับ ก็ใส่ โอ อี เอ็ม มาแล้ว แต่ว่าเป็น standard นะครับ ก็จัด โอ อี เอ็ม เหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็ไปลองขับมาแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ feeling ดีมากครับ นุ่มหนึบนะครับ ดีกว่า standard นะครับ เพราะว่า เอ่อ นิ่งกว่าครับ ระยะยุบของโช้คมันน้อยลงนะครับ แต่ก็ไม่กระด้างนะครับ อ่า สุดยอดครับ นี่ ทรงหล่อ ขับดี กับ Profender โอ อี เอ็ม นะครับ สเปคโหลดตรงรุ่นครับ มาพร้อมสปริงหลังนะครับ สปริงหลังก็เป็น เอ่อ ถ้วยสตัดเลยนะครับ ปรับโหลดได้นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งนิ้วยันสองนิ้วนะครับ ทรง โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับใครจะอัปเกรดช่วงล่างนะครับ Everest Next Gen นะครับ ก็มีครบนะครับ รอๆเลยครับ ขอบคุณครับ